สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Wo Long กันเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กันใน build Halberd Melee Damage Build ครับผมเน้นพลังโจมตี ผมอยู่กับเทียเผาและอุยกาย วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอชุดที่มีความรุนแรงพอสมควร แต่อาจจะคนละแบบกับจู้หลงใครงงว่าจู้หลงคือบิวอะไร เดี๋ยวดูด้านบนได้นะครับ ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือส่วนประกอบของชุดนะครับ ที่เราจะมาใช้ในวันนี้ก็คือชุดของอ้วนเซี่ยวนะครับ The Dominator of Hebei นั่นเอง โดยที่มันจะมี skill ตามนี้เน้นไปที่ Melee Attack Damage นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นจะเป็นส่วนเสริมเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันที่ออฟที่ชุดนะครับ คุณผู้ชมให้ไปหาคำว่า Melee Attack Damage เพิ่มเข้ามานะครับ ในใส่ในส่วนของ ทุกส่วนเลยนะครับ ถ้ามีเครื่องรางด้วยก็ดี แต่ถ้า จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งผมจะเปลี่ยนเครื่องรางเป็น Attack Power แทนนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆคุณผู้ชมสามารถใส่ ออฟที่คุณผู้ชมต้องการได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Flame Attack Power นะครับ จะให้ติดน้ำแข็งเร็วขึ้น ติดไฟเร็วขึ้น ติดพิษเร็วขึ้นนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ หรือจะทำให้ศัตรูติด ในส่วนของ debuff อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ มาดูกันครับ ผมใส่ Attack Power บวกกันประมาณ 50 นะครับ เข้าไปมันจะไปบวกเพิ่มกับในพลังโจมตีของง้าวเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้อาวุธอื่นได้นะครับไม่จำเป็นจะใช้อาวุธเหมือนผมนะครับ ในส่วนของอันนี้เป็น หน้าไม้ผมใช้เป็น Damage Deal แทนนะครับ แต่เพิ่มพลังโจมตีเช่นเดียวกันนะครับ มาดูง้าวมันครับ ง้าวผมพลังโจมตี 923 Martial Art Level 4 ทำให้ใช้ Spirit น้อยลง และ Martial Art หลักๆประจำวันนี้คือ Iron Craft นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Dragon Flash นั่นเอง ส่วนที่3ท่า4ท่าที่เหลือ จะมี Phoenix Wing Phoenix Wing ก็ใช้โจมตีศัตรูได้ดีนะครับ เวลาศัตรูตัวไหนที่มันฟื้นตัวไวๆนะครับ Phoenix Wing ก็จะใช้แทน Iron Craft ได้ดีอยู่ครับผม ส่วนท่าอื่นนะครับ Marching Dragon Dragon Tail Whip นะครับผมจะใช้ในตรุยด่านค่อนข้างดีเลยครับ มาดูออฟกันนะครับ ออฟผมใส่ Melee Attack Power เข้าไปก็คือเพิ่มพลังโจมตีไปอีกนะครับ แล้วก็ Spirit Gain from Defect นะครับผม แล้วก็ศัตรูที่แพ้ธาตุไฟก็จะแพ้หนักขึ้นไปอีกนะครับ Flame Resistance Penetration อาวุธผมเป็นอาวุธธาตุไฟนะครับผม นี่ก็คืออาวุธของลิโป้นั่นเองนะครับผม ส่วนอาวุธที่ 2 ใช้เป็นตัวช่วยครับ เจียนฉู Long Sword Attack Power ที่ 764 ไม่ได้สูงมากเพราะคนละสายกัน แต่จะมีท่านี้เป็นหลักครับ Deceptive Assault ทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุไวมาก ส่วนท่าอื่นแล้วแต่เลยครับผม มีการบวก Melee Attack Power เข้าไป 19 แล้วก็ในส่วนของเป็นธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ ผมบิวคู่กับชุดหลิงเป่านะครับ หลิงเป่าเทียนจุนนะครับหรือหลิงเบานั่นเอง ทำให้ศัตรูนั้นติด debuff 3 อันเหมือนที่คุณผู้ชมเคยรู้จักกันครับ Damage Amplification Power Drop แล้วก็ Spirit Vulnerability นั่นเองนะครับ แต่ในตำนานวันนี้ใช้เป็นคุนเป่งนะครับ ภาษาจีนอ่านว่ากุนเผิงนะครับผม ซึ่งค่าหลักๆจะเป็น Fatal Strike Damage บวก 9% เวลาเราแทงนะครับ Melee Attack Speed Damage บวก 4.5% นะครับ ถ้าเคาน์เตอร์ได้ก็จะได้ Damage Amplification มาอีก คุณเป่งได้เวลาถ้าเรียกออกมาแล้ว จะมีการล็อกเป้าศัตรูแล้วปล่อยเป็นน้ำออกไปนะครับทำให้ศัตรูนั้นติด ธาตุน้ำแข็งไวมากๆนะครับ แล้วก็ลด Spirit ดีนั่นแหละนะครับผม มาดูในส่วนของ buff กัน buff กันวันนี้ผมจะใช้ในส่วนของ 4 buff หลักๆ เช่น Over Power Burst Amplify Damage Focus Zone และ Light Wither นะครับ ส่วนอันอื่นเอามาใช้ในสับที่แก้ทางบอส แล้วก็ทำให้ศัตรูติดพิษเร็ว จะมีความหลากหลายนะครับ ดูจากการอัพเลเวลของผม ทั้งไฟทั้งน้ำแล้วก็ มีส่วนของพิษด้วยนะครับธาตุทองเนาะธาตุดินแล้วก็ธาตุไม้นั่นเองนะครับ เพื่อจะมีพลังชีวิตที่เสริมขึ้นมาหน่อยนะครับผม มาดูกันที่stat กันบ้างนะครับจะเน้นไปที่ Attack Power ไม่ได้ Attack Power เห็นไหมครับแล้วก็นั่นจะเป็น Damage Deal Melee Attack Damage Melee Attack Spirit Damage Martial Arts Spirit Damage เน้นพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง Fatal Strike จากคุณเป่งด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าพวกนี้รวมๆกันแล้วมันก็จะรุนแรงด้วยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของการให้ศัตรูนั้นติดสถานะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของอื่นก็จะเป็น buff เสริมเข้ามา แล้วก็มี buff ที่เป็นตัวเราแล้วก็ debuff นั่นเองนะครับ ส่วน Defect นะครับที่เราทำให้ได้ Spirit Gain มากขึ้นกับ Normal Attack ก็ทำให้ เวลาเราใช้วิสาแล้วทำให้เรานั้นสามารถฟื้นตัวจากการที่เราตีศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดครับของชุดประจำวันนี้ เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะ จับฉ่ายนิดนึงแต่ค่อนข้างจะสนุกและรุนแรงพอสมควรเลยครับผม โอเคครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้เราจะไปพบกับบอสกันเลยนะครับ มาดูครับบอสตัวแรกของเราประจำวันนี้เป็นเตียวเลี้ยวเลยแล้วกันนะครับ ตัวตึงไปเลยนะฮะ ขนาดเตียวเลี้ยวก็ยังไม่รอดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ buff ครบนะครับ ลองดูตามรูปนะครับผม buff ผมจะมี Venom Snare นะครับผม Light Wither นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ Amplify Damage นะครับผมแล้วก็ Over Power Burst ก็แนะนำนิดนึงครับว่าในส่วนของ เจ้า เตียวเลี้ยวเนี่ยมันแพ้ธาตุ พิษเนาะกับธาตุน้ำ การไปจบแล้วครับผมดูนะครับ buff ให้ตามนี้เลยนะครับ Focus Zone Light Wither และแทง และยืนอยู่เฉยๆและ Iron Craft ครับผม ตายเรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆของท่านี้มาดูไทสูจู้กันบ้างนะครับ ตัวตึงเหมือนกันธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ วิธีการป้องกันนะครับ ให้ใช้บ่อโคลนนะครับ เป็นการต่อสู้กับไทสูจู้คุณผู้ชมจะสามารถที่จะป้องกันจาก ท่าธนูของไทสูจู้ได้ดีมากๆ เพราะไทสูจู้นั้นยิงธนูบ่อยมากในแต่ละด่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางร่างคนหรือร่างปีศาจก็ตามนะครับร่างคุณเป่งก็ตามนะครับผม คุณผู้ชมลองดูนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็ยิงนะครับเราก็เลยต้องมีบ่อโคลนในนี้ไว้เสริมนะครับผม เอาละครับเห็นไหมยิงแล้ว แล้วลืมนะครับไทสูจู้เนี่ยขอให้ติดแค่3ธาตุครับก็ง่อยแดกแล้วครับก็คือพิษแล้วก็ในส่วนของ สายฟ้าแล้วก็ดินนะครับแค่3ธาตุเนี่ยไทสูจู้ก็จะเป็นง่อยชั่วคราวแล้วครับ แทงเสร็จ Iron Craft ถ้า Iron Craft ไม่ตายก็ใช้ Dragon Flash เสริมเข้าไปได้นะครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม ผ่านไปครับบอสตัวที่2ของเรามาดูกุยแกกับในส่วนของซุนฮกกันบ้างซึ่งกุยแกกับซุนฮกเนี่ยครับจะเป็นอะไรที่ กุยแกเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยใช้ในส่วนของออร่าแดงสักเท่าไหร่นะครับถ้าใช้เร็วอันเนี้ยก็คือจะทำให้ศัตรูนั้น มีค่าสปิริตที่เต็มไวขึ้นแต่ว่า สังเกตนะครับทุกคนที่ผมเล่นมาเนี่ยผมจะทำให้ศัตรูนั้นติดประมาณสัก 2-3 ธาตุนะครับเพื่อที่จะให้ บีบส่วนของสปิริตด้านบนเนี่ยให้มันมามี ความสามารถที่จะให้มันติดเร็วขึ้นแล้วก็เราจะทำ Fatal Strike ได้เร็วขึ้นแต่คุณผู้ชมลองดูด้านบนนะครับอันนี้ผมมาสาธิตให้ดูว่าถึงเราจะไม่ทำการ Fatal Strike หรือศัตรูไม่ได้ใช้ออร่าแดง Melee damage ที่ตีกับศัตรูมันก็จะมีความรุนแรงพอสมควรที่ขนาดไม่ทำอะไรกุยแกพลังโจมตีลดไปเกินครึ่งหลอดไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดที่แข็งแกร่งพอสมควรแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ใน Thousand Mile ก็ได้นะครับโอเคจบไปครับเรามาดูซุนฮกกันต่อนะครับผม ซุนฮกนั้นจะใช้ในส่วนของออร่าแดงหนักกว่ากุยแกพอสมควรเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ถ้าสมมติเราออร่าแดงถ้าเราใช้ไม่ทันเนี่ย Dragon Flash ก็จะสามารถทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุเร็วขึ้นด้วยนะครับโอเคครับจบไป Iron Craft ปิด เดี๋ยวมันจะมีศัตรูบางตัวที่ผมไม่ได้ใช้ Iron Craft ปิดนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับ มาดูจิวยี่กันบ้างนะครับผม จิวยี่เนี่ยเป็นอะไรที่แพ้หมดทุกธาตุเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามแต่ว่าจิวยี่เป็นธาตุสายฟ้านะครับผมธาตุไม้ แต่ก็คุณผู้ชมลองดูครับผมแค่นี้ครับจิวยี่จะถูกบังคับให้ใช้ธาตุแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับพอใช้ธาตุแดงคือสปิริตจะเต็มไวมากครับผม จบครับผม แค่นี้แหละครับง่ายไหมครับ เอาละครับตายถ้าใครมีสปิริตไม่พอก็ใช้ตอนที่ศัตรูล้มก็ได้นะครับเพราะว่าศัตรูบางตัวก็ไม่ได้มี ฟื้นตัวไม่ได้เร็วนะครับผม มาดูแบบในส่วนของเจนอุยกันบ้างเจนอุยเนี่ยจะเป็นกรณีเหมือนกันก็คือไม่ค่อยใช้ออร่าแดงแต่จะใช้ melee damage ค่อนข้างเยอะ อันนี้มันใช้แต่ผมทำให้มันติดธาตุไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามันติดธาตุไฟและธาตุพิษพร้อมกันนะครับแค่นั้นก็จะทำให้ศัตรูนั้นตายไวแบบ คิดคาดไม่ถึงนะครับ แล้วเรารวมกับ melee damage ของเราที่มีความรุนแรงนะครับทำให้ศัตรูนั้นพลังชีวิตลดค่อนข้างเยอะทำให้เราบางทีไม่ต้องใช้ Iron Craft ตอนจบนะครับเราสามารถที่จะ ทำการ Fatal Strike และศัตรูตายได้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันนะครับพอศัตรูใช้เสร็จปุ๊บนะครับประมาณครึ่งหลอดใช่ไหมครับไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยผมก็จะใช้แบบตามเมื่อกี้เราคุยกันนะแป๊บเดียวตายครับ ก็ใช้ได้หมดนะครับบิวนี้ ก็สำหรับคนที่ deflect เก่งๆแล้วกันนะครับก็จะช่วยได้ดีเนาะ มาดูอ้วนเสี้ยวกันบ้างนะครับอ้วนเสี้ยวนี่เป็นกรณีที่ไม่แพ้ไฟเนอะแล้วก็ไม่แพ้น้ำแต่ว่า ง้าวผมมีส่วนของ accumulation ที่ช่วยนะครับดูนะครับพอตีไปแป๊บหนึ่งมันก็จะทำให้ศัตรูนั้นติดไฟเร็วขึ้นทั้งที่ถ้าไม่มี accumulation นะครับจะตีแทบไม่เข้าเลยนะครับสำหรับในส่วนของอ้วนเสี้ยวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เอาละก็เหมือนเดิมนะครับอ้วนเสี้ยวมันจะมีข้อเสียคือมันแพ้ธาตุพิษธาตุ ดินนะครับผมแล้วก็ธาตุในส่วนของสายฟ้าเนอะแค่เราใส่3อันนี้แล้วบวกไฟไปอีกมันก็ไม่น่ารอดนะแล้วพออีกทีนึงนะครับเวลาผู้ชมทำ Father Size เสร็จปุ๊บต้องรีบใช้ Iron Craft ก่อนที่ อ้วนเสี้ยวจะมีโล่ขึ้นนะครับผมโอเคครับแล้วมาดูในส่วนของ กำเหลงกันบ้างกำเหลงนะครับเวลาเริ่มต้นอย่าเพิ่งไปตีมันให้เราทำเท่านี้ก่อนครับIron Craft ใส่ก่อนแล้วก็หลบให้ดี หัวใจในการสู้กับกำเหลงนะครับก็คือต้อง deflect ให้ดีครับผมถ้า deflect ไม่ดีก็มีสิทธิ์ที่จะตายไวมากๆเพราะว่า buff มันสูงนะครับ buff มันเยอะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ buff ด้านบนมีประมาณ 3-4 อันเห็นไหมครับนั่นแหละครับผม เอาละครับก็แต่กำเหลงแพ้ธาตุน้ำนะครับแพ้ธาตุน้ำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของธาตุสายฟ้าด้วยแต่ว่าไม่หนักมากเท่าธาตุน้ำนะครับ แทงไปเหมือนจะไม่แรงนะครับแต่พอ Iron Craft ปุ๊บแดงก่ำเลยครับถ้าบุญไม่ได้ก็ทำเป็นส่วน Dragon Flash ไปแล้วก็รอจังหวะนะครับ พอมาถึง stage ที่2นะครับ กำเหลงจะใช้ออร่าแดงบ่อยมากๆนะครับคุณผู้ชมอย่าตีเพลินนะครับต้องรอจังหวะด้วยนะครับถ้าเนี่ยถ้ากัดจังหวะไม่ถูกก็ให้แบบให้เหมือนพุ่งเข้าไปหามันนะครับแล้วกด O เนาะมันก็จะทำให้คุณผู้ชมกัดจังหวะได้ดีขึ้นนะครับตายซะ Dragon Flash เท่ๆไปจบครับผม เอาละครับนั่นก็คือ boss ตัวตึงตัวก่อนตัวสุดท้ายมาดูตัวตึงที่แท้จริงกันครับเขาคือไทซูจู้ร่างคุณเป๋งนั่นเองนะครับผมซึ่งผู้ชมสังเกตครับว่าผมใช้เป็นดาบยาวแล้วนะครับผม ใช้เป็นเจนฉู Long Sword แล้วนะครับผม เพราะว่าเจนฉู Long Sword นะครับมีท่าประจำก็คือ Deceptive Assault ทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุไวนั่นเอง แล้วก็ถ้ากันในส่วนของไทสูจู้ได้นะครับไทสูจู้จะมีจุดอ่อนคือถ้าเราใช้ พิษ สายฟ้าและดินนะครับ จะทำให้ขอบสปิริตของไทสูจู้นั้นแคบลงมากๆแล้วก็ท่านี้นะครับให้กันจังหวะที่2อย่างเดียวนะครับจังหวะแรกไม่ต้องกันนะครับถ้าจังหวะแรกกันเฉยๆนะครับไม่ต้อง deflect นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ1เอาใหม่นะเอาใหม่ เอาใหม่นะครับ1กันแล้ว deflect กันแล้ว deflect กันแล้ว deflect ครับเห็นไหมครับ มันก็จะทำให้ศัตรูนั้น ไม่สามารถตีเข้าเหนือเราได้นะครับ โอเค buff พร้อมนะครับอันนี้ผมใช้เป็นในส่วนของเพิ่มพลังชีวิตแทนนะครับเพราะว่าไทสูจู้มันตีแรงมากๆเดี๋ยวมันจะตายไว เอาละครับ Phoenix Wing 3 ครั้งรวดครับผมเอาละครับรอนะครับรอ เวลารอเนี่ยเตรียมตัวนะครับใช้ในส่วนของ กับดักโคลนนะครับ ให้เรียบร้อยเพราะว่ามันจะโจมตีเราหนักมากๆนะครับผม ระหว่างที่มันเข้ามาให้ใช้ท่า Decisive Assault นะครับ ให้ศัตรูนั้นติด พอเราอยู่ในบ่อโคลนนะครับ คุณผู้ชมอย่าออกไปข้างนอกนะครับ ถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกเราเหมือนจะได้รับการคุ้มกันจากโคลนค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ท่านี้ถ้ามันอยู่ใน stage 2เราไม่สามารถกันและ deflect ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีธาตุน้ำติดมาด้วยนะครับผม วิธีการแก้ก็ใช้ธาตุดินก็ได้นะครับ มันจะทำให้เรา ล้างสถานะน้ำได้นะครับผม โอเคครับ ใกล้จบแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ พิษสายฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของดินนั่นเองครับจบแล้วครับผม เอาละครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ไปเจอ Phoenix Wing 2ครั้งแล้วก็ท่าสปิริตนั่นเองออกเป็นไงกันบ้างครับกับบิวนี้ ใครมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม